บทที่ สี่พันสองร้อยยี่สิบห้า ซูจื่อชงเป็นคนเช่นไร หลี่เอ้อวิฉินย่อมรู้ดีกว่าใคร นางรู้ซึ้งว่าที่ซูจื่อชงพล่ามมาทั้งหมด ก็เพียงเพื่อตำแหน่งเจ้าสำนักสุริยะเพลิง หาใช่ความเป็นห่วงเป็นใจในตัวนางจริงๆไม่ ทว่าอย่างไรเสียซูจื่อชงก็คือบุตรชายในไส้ของหลี่เอ้อวิฉิน ต่อให้ซูจื่อชงจะเป็นคนไม่เอาถ่านเพียงใด หลี่เอ้อวิฉินก็มิใจแข็งพอจะเห็นเขาโศกเศร้าได้ ท้ายที่สุดหลี่เอ้อวิฉินทอดถอนใจยาวคราหนึ่ง พลางปลอบว่าเมื่อครู่แม่แค่พูดด้วยอารมณ์เท่านั้น แม่จะรีบหาทางจัดการให้เร็วที่สุด กล่าวจบแววตาของหลี่เอ้อวิฉินก็ปรากฏประกายเจิดจ้าคราหนึ่ง นางจ้องมองไปทางทิศของถ้ำลับ หลี่เอ้อวิฉินลอบคิดในใจ ยามนี้ซูหูถูกไอ้ปีศาจแซ่หยางนั่นข่มขวัญจนขลาดแคล้วถึงขีดสุด มิกล้าลงมือทำอะไรทันที ดูท่าข้าต้องเปลี่ยนแผนเสียแล้ว ข้าคงต้องออกไปเผชิญหน้ากับไอ้ปีศาจแซ่หยางนั่นด้วยตัวเอง ทว่าเขายังหนุ่มแน่นและพละกำลังวังชาดีนัก ในขณะนี้หยางเฉินยังมิทราบเลยว่าตนเองได้ตกเป็นเป้าหมายของทั้งซูหูและหลี่เอ้อวิฉินเข้าเสียแล้ว แน่นอนว่าหยางเฉินในยามนี้หาได้มีความเกรงกลัวต่อพวกเขาไม่ ภายในถ้ำลับหยางเฉินกำลังรวบรวมสมาธิเพื่อทำความเข้าใจและทำให้ขอบเขตพลังมั่นคงขึ้น การต่อสู้ครั้งใหญ่กับซูหูก่อนหน้านี้ แม้เขาจะประสบความสำเร็จในการกุมความเป็นตายของซูหูไว้ได้ และภายนอกดูเหมือนจะมิได้รับบาดเจ็บรุนแรงอันใด ทว่าภายในร่างกายของหยางเฉินนั้นมิต่างจากซูหูเลย มันบอบช้ำจนแทบจะพรุนไปทั้งร่าง เพราะอย่างไรเสียซูหูก็เป็นผู้แข็งแกร่งระดับแดนนภาขั้นเจ็ดชั้นยอด หยางเฉินเพิ่งจะทะลวงระดับพลังมาได้ไม่นาน การที่สามารถเอาชนะซูหูได้ก็นับว่ายากลำบากอย่างยิ่งแล้ว ในขณะเดียวกันหยางเฉินต้องพึ่งพาร่างแก่นแท้ แต่กำเนิดจึงจะสามารถรักษาเนื้อหนังมังสาให้คงสภาพสมบูรณ์ไว้ได้มากที่สุด ประกอบกับที่นี่คือโลกบูโบราณบน ความเข้มข้นของพลังชีนั้นหนาแน่นกว่าโลกบูโบราณกลางอยู่มาก หยางเฉินจึงสามารถโคจรพลังได้อย่างรวดเร็ว มีเช่นนั้นยามนี้หยางเฉินมีโอกาสสูงมากที่จะตกอยู่ในสภาพบาดเจ็บสาหัสปางตายไปพร้อมกับซูหู ในเวลานี้หยางเฉินกำลังโคจรทักษะเทพสงคราม ส่งผลให้พลังชี่โดยรอบต่างหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่อง แม้แต่เหล่าผู้แข็งแกร่งภายในอาณาเขตของสำนักสุริยะเพลิง ยังสามารถสัมผัสได้ว่าพลังชี่จากทั่วมหาทิศกำลังพุ่งตรงไปยังถ้ำลับที่หยางเฉินพำนักอยู่ด้วยความเร็วสูง เหล่าศิษย์สำนักสุริยะเพลิงต่างตกตะลึงกับภาพที่สัมผัสได้ หลายปีมานี้ต่อให้เป็นตอนที่ซูหูบำเพ็ญเพียรอยู่ในถ้ำลับ ก็มิเคยสามารถรวบรวมพลังชี่ให้หนาแน่นได้ถึงเพียงนี้มาก่อน ทว่าสิ่งที่ทำให้พวกเขาหวาดหวั่นที่สุดก็คือระดับวิถีบู๊ของหยางเฉิน ผู้แข็งแกร่งบางคนที่เคยพบหยางเฉินในวันแรก สัมผัสได้อย่างชัดเจนว่ายามที่หยางเฉินต่อสู้กับซูหูนั้น กลิ่นอายพลังที่แผ่ออกมาแข็งแกร่งกว่า ตอนที่เขาเพิ่งก้าวเข้ามาในสำนักสุริยะเพลิงอยู่หลายเท่าตัว ดังนั้นพวกเขาจึงมั่นใจได้ว่าตลอดเวลา ยี่สิบ วันในถ้ำลับนั้น ระดับพลังของหยางเฉินต้องมีการทะลวงผ่านอย่างแน่นอน ภายในสำนักสุริยะเพลิงแห่งนี้ ระดับพลังของทุกคนที่เคยพุ่งขึ้นไปสองขั้นต่างทยอยร่วงกลับสู่สภาพเดิมหมดแล้ว จะมีเพียงหยางเฉินและคุณหนูทั้งสองเท่านั้น ที่หลังจากแข็งแกร่งขึ้นแล้ว ระดับพลังก็ไม่เคยตกลงมาอีกเลย ชั่วขณะหนึ่งเหล่าศิษย์ในสำนักสุริยะเพลิงจึงเริ่มวิพากษ์วิจารณ์และคาดเดาเกี่ยวกับตัวตนของหยางเฉิน ได้ยินว่าเจ้าสำนักของพวกเราเริ่มสืบประวัติไอ้หมอนั่นตั้งแต่วันแรกที่เขามาถึงสำนักสุริยะเพลิง แต่จนถึงตอนนี้กลับมิสามารถขุดคุยข้อมูลเกี่ยวกับเขาได้เลยแม้แต่น้อย ฐานะของเขาลึกลับถึงเพียงนี้ ขนาดเจ้าสำนักยังสืบมิได้คาดว่าเบื้องหลังของเขาต้องเป็นมหาสำนักที่น่าหวาดหวั่นอย่างยิ่งแน่นอน อายุน้อยเพียงนี้กลับมีพละกำลังแข็งแกร่งถึงขั้นเอาชนะเจ้าสำนักของพวกเราได้ เยาวชนเช่นนี้ในทั่วทั้งทวีปไฟนับว่ามีไม่กี่คนนัก
การที่จะปั้นเยาวชนที่น่าเกรงขามเช่นนี้ขึ้นมาได้ ข้าสงสัยว่าเขาอาจจะเป็นมังกรในหมู่มนุษย์ จากจวนเจ้าทวีปหรือไม่ก็อาจมาจากทวีปน้ำอันลึกลับและน่าสะพรึงกลัวนั่น
ข่าวลือเรื่องตัวตนของหยางเฉินเริ่มแพร่กระจาย ว่าเขาคือใครกันแน่ บทที่ สี่พันสองร้อยยี่สิบหก สำหรับฐานะที่แท้จริงของหยางเฉินนั้น ในทั่วทั้งโลก บูโบราณบนมีเพียงสวีจื้อตงว่าที่เจ้าสำนักแห่งสำนักบัวเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่ล่วงรู้ ทว่าสวีจื้อตงผู้มีเล่ห์เหลี่ยมล้ำลึก เพื่อผลประโยชน์ของตนเองแล้วย่อมไม่มีวันปริปากแพร่งพรายฐานะของหยางเฉินออกไปอย่างเด็ดขาด ส่วนทางด้านสำนักสาจันนั้น แม้หยางเฉินจะเคยอธิบายฐานะที่แท้จริงของตนให้พวกนางฟังแล้ว ทว่าทั่วทั้งสำนักสาจันกลับหามีผู้ใดเชื่อคำพูดของเขาไม่ ในโลกบูโบราณบนอันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งนี้ ผู้อื่นจึงยากนักที่จะขุดคุยข้อมูลของหยางเฉินได้ ดังนั้นต่อให้เป็นซูหูเจ้าสำนักสุริยะเพลิง ก็ยังมิอาจสืบสาวถึงภูมิหลังของหยางเฉินได้เลย ยิ่งสำหรับเหล่าศิษย์ธรรมดาของสำนักสุริยะเพลิงด้วยแล้ว ยิ่งมิต้องพูดถึงพวกเขาไม่มีวันคาดคิด หรือแม้แต่จะกล้าจินตนาการเลยว่าหยางเฉินจะเดินทางมาจากโลกบูโบราณกลาง ต่อให้ยามนี้หยางเฉินจะเป่าประกาศด้วยตนเอง พวกเขาก็คงมิเชื่ออยู่ดี ในสายตาของเหล่าผู้แข็งแกร่งในโลกบูโบราณบนนั้น นักบูจากโลกบูโบราณกลางย่อมมีพละกำลังด้อยกว่าพวกตนเสมอ แม้จะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกบูโบราณกลาง พวกเขาก็ยังมิคิดจะชายตาแลด้วยความยกย่อง ทว่าพละกำลังที่หยางเฉินแสดงออกมาในยามนี้ แม้แต่ในทวีปไฟแห่งโลกบูโบราณบน ก็นับว่าเป็นตัวตนที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ในเมื่อขนาดซูหูเจ้าสำนักของพวกเขายังเกือบถูกหยางเฉินปลิดชีพแล้วพวกเขาจะจินตนาการได้อย่างไรว่าหยางเฉินจะมาจากโลกบูโบราณกลางอันแสนอัดคัดพลังชี่แห่งนั้น ตลอดทั้งวันหยางเฉินพำนักอยู่ในถ้ำลับเพื่อรักษาบาดแผลและทำให้ระดับวิถีบูมั่นคง ส่วนซูเสี่ยวหุยและซูเสี่ยวโหลสองพี่น้องต่างคอยเฝ้าอยู่ข้างกายหยางเฉินมิห่างพร้อมกับใช้เวลานี้ทำความเข้าใจพลังที่เพิ่มพูนขึ้นของพวกนางไปด้วย สองพี่น้องได้ตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วว่าภายภาคหน้าจะขอติดตามหยางเฉินไปทุกหนแห่ง หลังจากที่ระดับพลังของพวกนางพุ่งสูงขึ้นพวกนางยิ่งตั้งใจมั่นว่านับจากนี้ไปจะขอติดสอยห้อยตามหยางเฉินมิให้คลาดสายตา วันเวลาผ่านพ้นไปบาดแผลของหยางเฉินเกือบจะหายเป็นปกติโดยสมบูรณ์และพละกำลังก็ดูเหมือนจะพุ่งทะยานขึ้นอีกระดับหนึ่ง ในขณะเดียวกันพลังสัมผัสทางจิตของหยางเฉินก็ขยายขอบเขตการสำรวจออกไปได้กว้างไกลยิ่งกว่าเดิม หยางเฉินแผ่ขยายสัมผัสทางจิตออกไปทุกทิศทางเพื่อค้นหาเบาะแสของเอ้อจู้อีกครั้ง ตลอดหลายวันที่ผ่านมาสิ่งที่หยางเฉินกังวลมากที่สุดก็คือเอ้อจู้ที่หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ทว่าหลังจากการสำรวจอย่างละเอียดแม้ขอบเขตจะกว้างขวางกว่าเดิมมากเพียงใดเขาก็ยังมิอาจสัมผัสถึงร่องรอยของเอ้อจู้ได้เลย เอ้อจู้นายอยู่ที่ไหนกันแน่ เหตุใดฉันจึงยังหานายมิพบเสียที หยางเฉินพึมพำกับตนเองใบหน้าเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด เดิมทีหยางเฉินได้ทิ้งรูปแบบไว้บนตัวเอ้อจู้ ทว่ารูปแบบนั้นต้องทำงานประสานกับลูกประคำสิบเม็ดที่เขามอบให้เอ้อจู้สวมใส่ไว้เท่านั้น
เพื่อที่เขาจะสามารถรับรู้ถึงความเป็นตายของเอ้อจู้ได้
หากชีวิตของเอ้อจู้ตกอยู่ในอันตรายหยางเฉินจะสามารถสัมผัสได้ในทันที ตามปกติแล้วในยามที่เขาสัมผัสได้เขาจะสามารถระบุตำแหน่งของเอ้อจู้เพื่อรุดไปช่วยเหลือได้ทันท่วงที ทว่านับตั้งแต่เอ้อจู้หายสาบสูญไปจนถึงตอนนี้หยางเฉินสัมผัสได้เพียงว่ารูปแบบนั้นยังคงสมบูรณ์ดีมิได้ถูกกระตุ้นให้ทำงานแต่อย่างใด
นั่นหมายความว่ายามนี้เอ้อจู้ยังมิได้ตกอยู่ในอันตรายถึงแก่ชีวิต
ด้วยเหตุนี้เองหยางเฉินจึงกล้าที่จะรั้งอยู่ที่นี่เพื่อเร่งเพิ่มพูนความแข็งแกร่งและขยายขอบเขตพลังสัมผัสทางจิตของตนเอง มิเช่นนั้นหากรูปแบบถูกกระตุ้นหยางเฉินคงออกตามหาเอ้อจู้ไปนานแล้ว ในตอนนั้นเองซูเสี่ยวหุยและซูเสี่ยวโหลก็ได้ยินเสียงพึมพำของหยางเฉิน ซูเสี่ยวหุยเอ่ยด้วยน้ำเสียงรู้สึกผิดว่าฉันได้ส่งคนออกตามหาศิษย์น้องของท่านตลอดเวลาทว่าเขาราวกับระยกลายเป็นไอ หาไม่พบแม้แต่ร่องรอยข่าวสารของเขาเลย ซูเสี่ยวโหลกล่าวปลอบโยนว่าพี่หยางท่านอย่าได้เศร้าไปเลยฉันเชื่อว่าด้วยพละกำลังของพวกเราจะต้องหาศิษย์น้องของท่านพบในเร็ววันแน่นอน บทที่ สี่พันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ซูเสี่ยวหุยและซูเสี่ยวโหลสองพี่น้องต่างมองออกว่าหยางเฉินให้ความสำคัญกับศิษย์น้องที่เขาเอ่ยถึงผู้นี้มากเพียงใด ทว่าไม่ว่าพวกนางจะใช้วิธีการใดก็มิอาจช่วยหยางเฉินตามหาคนผู้นั้นพบได้เลย อีกทั้งพวกนางยังรู้อีกว่าทางฝั่งของซูหูและหลี่เอวิฉินเองก็กำลังสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวหยางเฉินอย่างหนักเช่นกัน จนถึงตอนนี้หยางเฉินมาพำนักอยู่ที่สำนักสุริยะเพลิงได้ร่วมหนึ่งเดือนแล้ว แต่ทว่าเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านพ้นไปข้อมูลเดียวที่ทุกคนสืบหามาได้เกี่ยวกับหยางเฉินก็มีเพียงแค่วันแรกที่หยางเฉินพาเอ้อจู้ปรากฏตัวขึ้นในทวีปไฟเท่านั้น หยางเฉินและเอ้อจู้ราวกับจู่ๆก็ร่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้าสู่ทวีปไฟและในขณะเดียวกันเอ้อจู้ที่อยู่เคียงข้างหยางเฉินก็ดูเหมือนจะระยกลายเป็นไอหายวับไปอย่างไร้ร่องรอยเสียดื้อๆในตอนที่ซูหูสืบจนทราบว่าเดิมทีข้างกายหยางเฉินยังมีเอ้อจู้อยู่อีกคนหนึ่งพวกเขาตั้งใจจะใช้เอ้อจู้เป็นเบาะแสในการขุดรากถอนโคนภูมิหลังของหยางเฉิน ทว่ายิ่งสืบลึกเข้าไปกลับพบว่าเอ้อจู้หายตัวไปตั้งแต่วันแรกที่มาถึงแม้แต่หยางเฉินเองในตอนนั้นก็ยังหาเอ้อจู้มิพบ ในเวลาเดียวกันซูหูและพวกยังได้รู้อีกว่าในวันนั้นหยางเฉินได้ลงมือสังหารศิษย์ของสำนักพญานาคอย่างเปิดเผยกลางท้องถนนในทวีปไฟ พละกำลังของสำนักพญานาคนั้นใกล้เคียงกับสำนักสุริยะเพลิงดังนั้นเมื่อซูหูรู้ว่าหยางเฉินกล้าฆ่าศิษย์สำนักพญานาคอย่างไม่เกรงกลัวเขาจึงคาดการณ์ว่าภูมิหลังของหยางเฉินต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน นี่คือเหตุผลที่ซูหูมิล่วงเกินหยางเฉินโดยพลการมาตลอด เรื่องนี้ยิ่งทำให้ซูหูสนใจในภูมิหลังของหยางเฉินมากขึ้นเขาจึงยิ่งพยายามตามหาตัวเอ้อจู้ให้พบก่อนใคร ทว่าจนถึงบัดนี้ซูหูก็ยังหามีเบาะแสใดๆของเอ้อจู้ไม่ ผลลัพธ์เช่นนี้ทำให้สองพี่น้องซูเสี่ยวหุยรู้สึกตกใจและอับจนหนทางยิ่งนัก คราแรกที่พวกนางเชิญหยางเฉินมาที่สำนักสุริยะเพลิงพวกนางมั่นใจว่าด้วยอำนาจและพละกำลังของพวกนางจะต้องช่วยหยางเฉินตามหาเอ้อจู้พบได้อย่างรวดเร็วแน่นอน ดังนั้นในยามนี้สองพี่น้องจึงรู้สึกละอายใจต่อหยางเฉินเป็นอย่างยิ่ง นอกจากจะช่วยตามหาศิษย์น้องของเขาไม่พบแล้วพวกนางกลับยังได้รับประโยชน์จากหยางเฉินในการช่วยยกระดับวิถีบูให้อีก หยางเฉินมองเห็นความรู้สึกผิดของสองพี่น้องเขาจึงถอนหายใจยาวแล้วกล่าวว่าพวกคุณพยายามอย่างเต็มที่แล้วเรื่องนี้มิใช่ความผิดของพวกคุณหรอก ในเมื่อขนาดตัวเขาเองยังหาคนมิพบแล้วจะหวังพึ่งพาสองพี่น้องนี้ให้หาพบได้อย่างไร สองพี่น้องพยักหน้าก่อนจะตัดสินใจว่าจะออกไปตามหาด้วยตนเองอีกสักครา หยางเฉินพยายามห้ามปรามแต่ทว่าสองพี่น้องกลับมีท่าทีแน่วแน่ ในมุมมองของพวกนางหยางเฉินช่วยเหลือพวกนางมามากมายมหาศาลแต่พวกนางกลับมิได้ช่วยแบ่งเบาภาระใดๆให้หยางเฉินได้เลย และในยามนี้คือโอกาสที่พวกนางจะได้แสดงความสามารถ เมื่อเห็นความเด็ดเดี่ยวในแววตาของทั้งคู่ หยางเฉินจึงทำได้เพียงยินยอมทว่าก่อนที่พวกนางจะจากไปหยางเฉินกำชับแล้วกำชับอีกให้พวกนางระแวดระวังความปลอดภัยของตนเองให้ดี หยางเฉินมิปรารถนาจะให้เกิดอุบัติเหตุใดๆกับสองพี่น้องนี้อีก ในเวลาเดียวกันณส่วนลึกของป่ารกอันห่างไกลในทวีปไฟภายในถ้ำลับที่ซ่อนตัวได้อย่างมิดชิดแห่งหนึ่ง ปรากฏร่างของบุคคลผู้หนึ่งที่ทั่วร่างปกคลุมไปด้วยขนดกหนาสีน้ำตาล เล็บมือแหลมคม ดุจกรงเล็บของสัตว์ป่า ใบหน้าบิดเบี้ยว ดูน่าสยดสยอง สภาพดูมิคล้ายมนุษย์ และมิคล้ายสัตว์ป่า คนผู้นี้กำลังดิ้นรนอย่างบ้าคลั่งอยู่ภายในนั้น
หากหยางเฉินมาเห็นภาพนี้เข้าเขาจะต้องจำได้ทันทีว่านี่คือเออจู้ พี่น้องร่วมสาบานที่เขาเฝ้าตามหาอย่างเอาเป็นเอาตายนั่นเอง
ภายในถ้ำลับนั้นแสงสว่างสลัวสลัวบนผนังถ้ำเต็มไปด้วย ยันมากมายนับมิถ้วนที่ถูกติดเอาไว้ ยันเหล่านี้ก่อตัวขึ้นเป็นค่ายกลขนาดใหญ่ เป็นเพราะค่ายกลที่สร้างจากยันเหล่านี้เองที่ช่วยกำบังกลิ่นอายพลังของเอ้อจู้ไว้ได้อย่างสมบูรณ์ ด้วยเหตุนี้ไม่ว่าหยางเฉินจะแผ่ขยายสัมผัสทางจิตออกไปกว้างไกลเพียงใดก็มิอาจตรวจพบร่องรอยของเอ้อจู้ได้เลย ยิ่งไปกว่านั้นถ้ำลับแห่งนี้อยู่ห่างจากจุดที่เอ้อจู้หายตัวไปจากข้างกายหยางเฉินเพียงไม่ไกลนัก และด้วยเหตุนี้เองในยามที่หยางเฉินมัวแต่จัดการกับศิษย์สำนักพญานาค เอ้อจู้ก็ถูกจับตัวมาขังไว้ที่นี่เสียแล้ว หยางเฉินจึงมิอาจสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายพลังใดๆที่เอ้อจู้ทิ้งไว้ในยามที่เขาหายตัวไปเลย เอ้อจู้กลายเป็นมนุษย์อสูรไปแล้วหรือใครกันที่เป็นคนจับตัวเขามาและใช้ยันสะกดกลิ่นอายไว้เพื่อจุดประสงค์อะไร และสองพี่น้องที่ออกตามหาจะบังเอิญไปเจอความลับสยองขวัญนนี้หรือไม่ โปรดติดตาม